ดีไซเนอร์แฟชั่นอย่างเรา stylish อย่างเราเนี่ยจะแพ้ได้ยังไงจริงไหมเราก็สามารถกดดูคำใบ้ก่อนว่าเขาอยากให้เราแต่งยังไง เรียบง่ายแฟนซี แต่งลุคชาวตะวันออกแบบแมนๆเออชาวตะวันออก ตะวันออกอยู่ทิศไหนวะ
พี่พี่มาเล่นกับผมหน่อยนะครับ พี่พี่มาเล่นกับผมหน่อยนะครับ
กราบสวัสดีครับและวันนี้ดิมจะขอรับบทเป็นสายแฟชั่นนิดนึงเพราะฉะนั้นเราจะมาชุดธรรมดาไม่ได้นะครับแป๊บหนึ่งนะหนึ่งสอง โอ้ my god ทุกคนตกใจเลยใช่ไหมล่ะ อ่ะเอามาอีกตัวเลยนะหนึ่งสอง โห <laughs> นะครับทุกคนครับตอนนี้ดิมกำลังคอสเพลย์เป็นตัวละครตัวละครหนึ่งอยู่ในเกมเกมหนึ่งให้ทายว่าเกมอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะทายไม่ออกเลยใช่ไหมเพราะว่าไม่เหมือนเลย <gasps> ดิมพยายามแล้วทุกคนจริงๆแล้วนะฮะดิมกำลังคอสเพลย์เป็นชิกิจากเกม Alice Closet อยู่แต่ว่าของดิมเป็นเวอร์ชันบวมน้ำแล้วครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเกม Alice Closet เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเข้าเกมมานะฮะก็จะเจอกับภาพแบบว่าสีสันสดใสมากๆเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเป็นเกมจากญี่ปุ่นเกมนี้คือเกมแนวแต่งตัวยังไงล่ะ เกม Alice Closet เนี่ยจะเป็นเกมใหม่จากค่าย ดี เอ็ม เอ็ม Games นะฮะเดี๋ยวดิมจะเล่าเนื้อเรื่องโดยย่อให้ฟังนะฮะก็คือผู้เล่นเนี่ยก็คือเราเนี่ยแหละคือดีมคือคนดูอยู่ดีๆเนี่ยก็หลุดเข้าไปในดินแดนหนึ่งมันเป็นโลกที่เราเนี่ยจะต้องแต่งตัวตุ๊กตามาประชันกันครับหรือที่เราเรียกการประชันนั้นว่า Closey เป็นเกมที่ภาพสบายตาเล่นง่ายแล้วก็สีสันนี้ชวนฝันมากๆเลยครับก็คืออีตัวน้องผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าอลิสนั่นเองนะครับซึ่งอลิสเนี่ยก็ไม่ได้มีคนเดียวนะครับมันมีอลิสหลากหลายมากๆเลยอันนี้ก็คืออลิสผมชมพูผมฟ้าผมเหลืองแล้วก็ผมสั้นอะไรก็ตามแต่อันนี้คือตู้เสื้อผ้าดีมดีมจะมาขออวดชุดก่อนละกันนะดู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 ข้างๆนะฮะอันนี้ก็คือหมวดผมคือผมก็ปาไปสิบยี่สิบทรงแล้วอะย้อมจนหัวจะเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยมาในเรื่องของรองเท้าก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบแบบนี้ก็ได้หรือแบบนี้ก็ได้ดีว่าแบบนี้เข้ากว่า อ่ะแบบนี้เออดูเหมือนแบบว่า sneaker เออก็อยู่ที่เราออกแบบเลยนะฮะว่าอยากให้อลิสของเราในหน้าหลักเนี่ยเป็นยังไงเราก็กดบันทึกไว้เลยปุ๊บซึ่งเกมนี้แล้วหลักๆนะจะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องให้เราเล่นสำหรับใครที่ชอบอ่านเนื้อเรื่องแบบว่าชวนฝันเพ้อฝันอะไรอย่างนี้นะ ของดีเลยเกมนี้นะฮะเราไปที่โหมดเนื้อเรื่องกันดีกว่านะฮะซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยจะให้เราดำเนินเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะไปประชันการแต่งตัวตุ๊กตากันดีกว่าซึ่งของรางวัลก็จะมีตามนี้เลยในแต่ละด่านดีไซเนอร์แฟชั่นอย่างเรา stylish อย่างเราเนี่ยจะแพ้ได้ยังไงจริงไหมเราก็สามารถกดดูคำใบ้ก่อนว่าเขาอยากให้เราแต่งยังไงเรียบง่ายแฟนซีแต่งลุคชาวตะวันออกแบบแมนๆเออชาวตะวันออก ตะวันออกอยู่ทิศไหนวะเอาเป็นว่าช่างเถอะนะ ผมเรียบง่ายนะฮะก็คือผมตรงสวยๆแมนแมนเหรอลุคแมนแมนไม่น่ามองกับชุดกระโปรงนะแมนแมนก็ต้องเออนิดนึงนิดนึง ชุดข้างในก็จะต้องเออประมาณนี้แบบไหนถึงจะแมนพอใจเธอ อ่าน่าจะประมาณนี้มั้งตะวันออกเลยจะเริ่มแล้วนะเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย ดูกันดีกว่าว่าเราจะประชันตุ๊กตาสำเร็จหรือไม่ โอ้มึงแพ้แล้วกูฉัน เดี๋ยวนี่ความเรียบง่ายเขาเรียบง่ายกว่าเราความแฟนซีเขาแฟนซีกว่า แฟนซีกว่าคุณตรงไหนอะเขาสง่ากว่าเราด้วย เขาสวยกว่าเรา ไม่มีทางเขาอบอุ่นอบอุ่นกว่าเราด้วยโอ้ยเป็นคนกอดอุ่นนะเนี่ย ตายแล้วสงสัยเราต้องใช้ไมโครเวฟมาประชันแล้วมั้งอันที่ดิมเคยพูดก่อนหน้านี้นะฮะก็ลืมลืมมันไปซะเดี๋ยวดิมจะแก้ตัวใหม่แล้วกันเนี่ยทุกคนดูดิแต่งลุคชาวตะวันออกแบบแมนแมนเรียบง่ายแฟนซีก็คือเรามีผมอันนี้แล้วแล้วก็กางเกงอันนี้แต่ว่าเรายังไม่มีเสื้อเราก็กดสร้างเสื้อผ้าได้นะครับแต่ว่าเราต้องมีวัตถุดิบตามนี้มีวัตถุดิบที่จำเป็นครบแล้วแล้วก็อันนี้มีขายที่ร้านเสื้อผ้านะฮะก็กดซื้อมาเราจะไปสร้างเสื้อผ้ากันดีกว่านะฮะเราก็กดสร้างไปเลยถ้าไม่ผ่านนะถ้าไม่ผ่านนะโอเค เราจะแต่งชุดตามนี้นะฮะดูซิจะผ่านไหม นะฮะเราต้องเอาผม ผมอันนี้ดูสิ ชุดเสื้อเสื้อ อันนี้ กางเกงกางเกงอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะชนะไหมนะครับ โอ้โห นำแล้วความเรียบง่ายกูความแฟนซีดิมก็นำ <laughs> ความสง่าโอ้ดิมก็นำกินขาด เทียบไม่ติดอะไรอ่ะโอ้เสื้อผูกหูกระต่ายกับกางเกงอันนี้มันเข้ากันที่ไหนอ่ะไม่เข้าแล้วดู ชุดแมนแมนใส่ส้นตึก เข้าเหรอนี่ความอบอุ่นเราเรานำเรากินขาดโอ้โถนี่เราก็ชนะสิอย่างเงี้ยเราจะไปที่โหมดกาชากันดีกว่าไปสุ่มนะเพราะว่าเราก็มีเพชรอยู่ตั้ง <laughs> ค่าสุ่มนะฮะก็จะมีหลากหลายเลยทีเดียวเชียวนะครับมีตั้งแต่เอ่อ สามพัน เพชรถึง สี่พัน เพชรแล้วก็จะมี สามหมื่น เหรียญด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะสุ่มให้ดูทุกรูปแบบเลยดีกว่านะครับผมเราจะมาเริ่มจาก สามพัน เพชรก่อนดีกว่าเราจะเริ่มการตัดเย็บสิบครั้งอันนี้เราจะได้ของที่หลากหลายมากๆอ่าอ่าตัดเย็บตัดเย็บนิดนึงสวยๆนะฮะออกมาเสียวๆเพิ่มอันนี้คือชุดห้าดาวนะฮะอ่ามาไม่หยุดไม่หย่อนแล้วตอนนี้สร้อยคอก็มา เอี้ยมก็มา เข็มกัดก็มานะครับ นี่ตอนนี้เราได้เซตปาร์ตี้ขนมหวานเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่งไปหวานไปอู้เออ่ะเดี๋ยวเรามาดู อันนี้กันดีกว่านะครับกับการตัดเย็บสิบครั้งนะครับเริ่ม เราจะกด skip เลยเพื่อความรวดเร็วนะฮะเราก็จะได้เซตนี้ประมาณนี้นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ดีกว่านะฮะลุ้นรับเสื้อผ้า สองถึงห้า ดาวเออนะอันนี้จะใช้เหรียญนะสำหรับใครที่ไม่ได้เติมเงินก็เอาเหรียญเนี่ยไปสุ่มเอาเฮ้ยเราได้ชุดแบบเรียบง่ายแล้วดูดิมีทั้งแว่นมีทั้งทรงผมแบบง่ายๆอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู การสุ่มที่แพงที่สุดในเกมนี้นะฮะก็คือ สี่พัน เพชรอันนี้เขาบอกว่าโอกาสได้รับลุคนางฟ้ามีโอกาสด้วยนะฮะโอเคเราไปดูกันดีกว่า skip เลย ก็ได้จริงนี่ว่า นางฟ้าพอหรือยัง <laughs> คุ้มบอกเลยว่าคุ้มซึ่งในแต่ละวันนะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้เติมเงินหรือว่าเหรียญน้อยเนี่ยเราก็สามารถสุ่มฟรีได้หนึ่งครั้งและเราจะไปที่ร้านค้าของเรากันไปที่ร้านของฉันครับผมโหมดนี้นะฮะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็ไปกดอ่านรายละเอียดที่เครื่องหมาย question mark ได้นะครับก็จะมีบอกว่าร้านค้าของฉันเนี่ยการรับรองลูกค้าคืออะไรการโชว์ window คืออะไรซึ่งดิมยังไม่ได้โชว์ window เลยเดี๋ยวเราจะมาโชว์ window กันดีกว่าก็เหมือนแบบว่าหุ่นรองเสื้อประมาณนี้มั้งนะ เดี๋ยวเราจะแต่งค่อยๆแต่งไปนะครับสวยๆเสียวๆแบบไหนถึงจะดีพอใจเธอนะฮะต้องเบอร์เออเกมนี้มันแฟนซีใช่ไหมเอาเอาเบอร์ไปเลยเบอร์เบอร์ ผมเบอร์เบอร์อ่าดูแฟนซีจังเลยชุดเบอร์เบอร์ เฮ้ยเราเราต้องแต่งชุดระดับห้าดาวดิไม่ได้ไม่ได้เดรสห้าดาวฉันจะติดให้หมดตกแต่งให้สวยงามครับตกแต่งมีอะไรตกแต่งให้หมดครับ เราต้องเวอร์เวอร์เข้าไว้ เออเวอร์เวอร์เออเอาข้างในลืมแต่งได้ไงวะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ เรียบร้อยเงี้ย ซึ่งพอเราเล่นมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีโหมด Garden เปิดนะครับเรากดไปดูดีกว่าว่ามันคือโหมดอะไรเราเพิ่งเล่นมาถึงเองนะอ๋อเป็นการแข่งโคลซี่นั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปแข่งกันดู เริ่ม คำใบ้ก็คือแต่งลุคแนวแฟนซีและสง่าให้ image ของพูดสง่าอ่ะผมอันนี้แล้วกันนะฮะ มีความเป็นแฟนซี แฟนซี แฟนซีนี่ดิมแต่งลุคลุคนางฟ้าไปเลยได้ไหมอ่ะ คิดว่าได้ไหมคิดดิมคิดว่าได้ก็คือเราจะทำการใส่เซตนางฟ้าไปเลยนะครับ ผมก็ต้องเป็นผมนางฟ้า ขอปีกหน่อยปีกปีกแล้วแล้วแล้วจะบินแล้วอยู่ไหนอะเริ่มโคลซี่ได้นะฮะ <coughs> ดูซิว่าลุคนางฟ้าของเราจะโคลโอ <laughs> โอ้โหกินขาดความแฟนซีของเราดูโอ้โห <laughs> ประหลอดพุ่ง ตายแล้ว กินขาดแป๊บเดียวปูดทะลุประหลอดแล้วล่ะเราอะ คะแนนเรานำไปเป็นแสนแล้วนะครับโอ้โหคุณแต่งอย่างนั้นคุณแฟนซีสู้เราไม่ได้หรอกเรามีปีกเราพร้อมจะโบยบินอยู่แล้วน่ะ โอ้นี่หลักหมื่นขึ้นทั้งนั้นเลย โอ้โหเราไปแสนแปดละ อืมความอบอุ่นเราไม่มีนะครับเพราะว่าใครจะแฟนซีแล้วอบอุ่นไม่มี นะฮะสกอร์เราโอ้โห กินขาดอันนี้เขาเรียกว่ากินขาดนะฮะและตอนนี้นะฮะโหมดแฟชั่นโชว์ของเราก็เปิดไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราเนี่ยต้องเล่นเคลียร์ด่านไปเรื่อยๆนะการแฟชั่นโชว์ก็คือการที่เราเนี่ยแต่งทีมตามที่เขากำหนดแล้วก็เอาไปแฟชั่นโชว์นั่นเองนะฮะซึ่งทีมนี้ก็คือแต่งสวยด้วยลูกไม้เสร็จกู มีลูกไม้อะไรจะใส่ให้หมดเลยไหนอะไรที่ดูเหมือนลูกไม้บ้าง อ่า ลูกไม้อาจจะชุดนี้ก็ได้เออชุดนี้ก็สวยแต่ว่าจะไปเน้นที่เครื่องประดับดีกว่านะฮะอันนี้ก็ดูเป็นดอกไม้นะเป็นเป็นเป็นแบบลูกไม้ถ้าดิมเข้าใจไม่ผิดนะอ่ะลองดูลองเข้าร่วมกันดีกว่านะฮะ ซึ่งผู้ตัดสินของเราก็คือคนนี้ คุณแต่งอะไรเนี่ยเยอะแยะมากก็คือการแฟชั่นโชว์ก็จะประมาณนี้และนี่ก็คือเกม Alice Closet สำหรับใครที่ชอบเกมแนวแต่งตัวนะฮะแล้วก็มีภาพเสียงที่แบบว่าฟังแล้วสบายหูสบายตานะฮะก็แนะนำเกมนี้เลยก็เปิดโหลดแล้วทั้ง Android และก็ iOS นั่นเองไปโหลดมาเล่นกันเยอะๆด้วยและที่สำคัญตอนนี้ดิมมีโค้ดแจกด้วยนะครับผมสำหรับใครที่โหลด Alice Closet มาแล้วนะฮะดิมทิ้งโค้ดไว้ใต้ description ก็สามารถก๊อปโค้ดแล้วก็ไปรับของรางวัลสุดพิเศษกันได้นะฮะสำหรับวันนี้ดิมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ไป